สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมบิ๊กจอน JO ทู Official นะครับ วันนี้ก็มาเที่ยววัดเขาสูงแจ่มฟ้านะครับตำบลเขาตำบลเขาสามสิบหาบ อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หลังจากดูคลิปพ่อแหลมดูคลิป วัดโจนะครับ ไปเที่ยวสวนไผ่นะครับ มันก็มีสวนไผ่นะครับสวนไผ่ญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับที่เขาสูงแจ่มฟ้าก็มีนะครับสวนไผ่เดี๋ยวพาไปชมกันครับ นี่นะครับ สวนไผ่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับมีนะครับมีนะครับญี่ปุ่นนะผมก็ไปมาแล้วนะครับ ญี่ปุ่น เดี๋ยวไปสำรวจเผ่าไผ่กันนะครับ นี่นะครับไผ่ ไผ่ที่ พอโจมีหนอด้วยนะครับ มีหนอด้วย หนอกำลังโตนะครับ เป็นไผ่พันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ มีเยอะนะครับ รอบสวนเลยนะครับ เราไปชมดูกัน ก็ไปมาแล้วนะครับ มีพ่อใหญ่ดาบุสึด้วยนะครับ อยู่ด้านในนะครับ เราก็ไปสมสวนกัน นี่นะครับปลูกไว้เต็มเลยนะครับ ปลูกไว้เต็มเลยนะครับ มีสะพานข้ามน้ำนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนนะครับ สวนไผ่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ พระใหญ่ ไดบุสึนะครับ คุณค่าการนั่งสมาธิมากนะครับ ยำต้นยังไม่ใหญ่นะครับ ปลูกได้ไม่ ไม่นานนะครับ สวนไผ่สไตล์ญี่ปุ่นเลยวัดเขาสูงมาหน่อยนึงนะครับ นี่ครับสวนไผ่นะครับ ที่ลืมแวะนะครับ ด้านนู้นนะครับ หาด้านนู้นพระ ครับผมผมครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับใกล้ถึงแล้ว สวนไผ่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับร่มรื่นนะครับ อุโมงค์เล็กนะครับ เราไปวัดไหว้พระก่อนนะครับ วัดเขาสูงแจ่มฟ้านะครับ หลวงพ่อไดบุตสึนะครับ โอ้โห ไผ่งามตาไหมครับ สวยงามมากครับ องค์สีเขียวมรกตนะครับ อยู่ในป่าไผ่อันร่มรื่นนะครับ อยู่ในป่าไผ่ร่มรื่นนะครับ หลวงพ่อไดบุตสึนะครับ สถานเที่ยวไปอีกนะครับไปอีกนะครับ ตอนนี้กำลังเร่งปรับปรุงนะครับ นี่ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ป่าไผ่สวยงามนะครับ หลังจากพ่อแหลมไปเมื่อวานนี้ครับผมก็มามาเจอแล้วนะครับ ป่าไผ่นะครับ เป็นไงครับไผ่ เป็นยังไงครับ เอาไปลึกนะครับไกลนะครับ ทางเข้านะครับเป็นทางมา ในสวนไผ่เลยครับ มาอีกจุดหนึ่งนะครับ อ๋อนี่เป็นทางติดต่อเขตวัดนะครับปิดแล้วนะครับ เขตบ้านของสุดเขต เขตป่าไผ่นะครับ นี่เป็นเขตพระเขตวัดนะครับเขตวัดนะครับเราก็เดินมาสุดทางแล้วนะครับ เราไปถ่ายคู่หลวงพ่อไดบุสึทีนึงนะครับ ถ่ายสวยงามมากครับ ลงทุนเยอะนะครับ